สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องบทตัดพยาน ดิฉันนางสาว Supansa Pabpai รหัสนักศึกษา 614701136 หมู่เรียนที่ 61/68 ค่ะ บทตัดพยานนะคะ ก็จะมีชั้นตำรวจแล้วก็ชั้นศาลค่ะ ชั้นตำรวจก็มีชั้นจับกุม ชั้นมอบตัว แล้วก็ชั้นสืบสวนค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมานำเสนอตัวอย่างของชั้นจับกุมและชั้นมอบตัวค่ะ ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีนักศึกษากลุ่มนี้กำลังคุยกันเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมและของใช้หรูหราใบใหม่ของแตงไทย ซึ่งพิมพี่เป็นนักเรียนวัย 17 ปี ได้ยินแล้วจึงเกิดอยากมีอยากได้ของแบรนด์เนมเหมือนกับพี่ๆบ้าง ในขณะที่พิมพี่ยืนคิดอยู่ว่าจะหาเงินมาด้วยวิธีใด แตงไทยซึ่งเดินเข้ามาก็ได้มาชักชวนพิมพี่ให้ไปทำงานด้วยกัน ซึ่งก็คืองานขายบริการ ณ สถานีตำรวจ สิบตำรวจโทปาล์มก็ได้รับคำสั่งให้ไปล่อซื้อการค้าประเวณีของผู้หญิงขายบริการ ตำรวจจึงทำการนัดหมายกับนายหน้า ซึ่งก็คือแตงไทยเพื่อซื้อหญิงขายบริการ แตงไทยจึงนัดให้พิมพี่ออกมาทำงานงานแรกณโรงแรมแห่งหนึ่ง พิมพี่ก็ได้เดินทางมาตามที่นัดไว้ ก็มาเจอกับสิบตำรวจโทปาล์มซึ่งปลอมตัวล่อซื้อหญิงขายบริการรออยู่ในห้องแล้ว จากนั้นพอคุยเสร็จสิบตำรวจโทปาล์มก็ตกลงราคากับพิมพี่และให้เงินพิมพี่ หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็เข้ามาจับกุมพิมพี่ข้อหาค้าประเวณี พอเข้ามาแล้วตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาให้กับพิมพี่ทราบ มาตรา 83 วรรค 2 ความผิดฐานค้าประเวณี และแจ้งสิทธิ์ให้ทราบ 2 สิทธิ์ คือ สิทธิ์ที่ 1 มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูดก็ได้ เพราะคำให้การของน้องอาจเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ สิทธิ์ที่ 2 ก็คือ สามารถพบปะทนาย หรือปรึกษาทนายผู้ซึ่งเป็นทนายความของน้องได้ ประจักษ์พยานหมายถึงพยานบุคคล ผู้มาเบิกความให้ข้อเท็จจริงแก่ศาลตามที่ตนได้รับรู้มาจากประสาทของตนเอง เป็นผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงมาด้วยตนเองมิใช่จากการบอกเล่าของผู้อื่น พยานวัตถุหมายถึงวัตถุหรือสิ่งอื่นใดที่อาจพิสูจน์ความจริงต่อศาลได้ โดยการตรวจดูมิใช่การอ่านหรือพิจารณาจากข้อความที่บันทึกไว้ จากเหตุการณ์ข้างต้นนะคะสิบตำรวจโทปาล์มซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการล่อซื้อเด็กที่ค้าประเวณี ถือว่านายปาล์มเป็นประจักษ์พยาน เนื่องจากนายปาล์มเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และยังมีพยานวัตถุซึ่งเป็นเบอร์แบงค์ที่นายปาล์มนำมาล่อซื้อ ชั้นจับกุม ชั้นจับกุมต้องปฏิบัติตามมาตรา 84 วรรค 4 ถ้าเป็นถ้อยคำรับสารภาพของผู้ถูกจับรับฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้ แต่ถ้าเป็นถ้อยคำอื่นจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ ก็ต่อเมื่อมีการแจ้งสิทธิตามมาตรา 83 วรรค 2 มาตรา 83 วรรค 2 ในกรณีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้จับ ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ หากมีหมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับพร้อมแจ้งด้วยว่า 1. ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจกลายเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ 2. ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายได้ หลังจากนั้นพิมพี่ก็ถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้พิมพี่ทราบตามมาตรา 84 วรรค 2 ขอแจ้งสิทธิตามมาตรา 7/1 ทั้งหมด 5 สิทธิ์ สิทธิที่ 1 ก็คือ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งหรือขอให้เจ้าหน้าที่แจ้งให้ญาติทราบ การจับกุมและสถานที่ถูกควบคุมในโอกาสแรก สิทธิที่ 2 ก็คือ พบหรือปรึกษาผู้ซึ่งเป็นทนายความและเป็นการเฉพาะส่วนตัว สิทธิที่ 3 ให้ทนายความผู้ซึ่งตนไว้วางใจ เข้ารับฟังการสอบปากคำในครั้งนี้ 4 ได้รับการเยี่ยมและติดต่อกับญาติได้ตามสมควร 5 ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย ตำรวจจึงถามน้องพิมพี่ว่าต้องการติดต่อกับผู้ปกครองหรือไม่ พิมพี่จึงบอกว่าจะติดต่อกับแม่ของเขา และตำรวจจึงถามอีกว่า ต้องการให้ใครเข้าร่วมสอบปากคำด้วยได้หรือไม่ พิมพี่จึงตอบว่าอยากให้แม่เข้าร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย ชั้นรับมอบ ชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับตามมาตรา 84 วรรค 1 เจ้าพนักงานผู้กระทำการจับต้องเอาตัวผู้ที่ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนโดยทันที เพื่อดำเนินการดังต่อไปนี้คือ 1. แจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ที่ถูกจับทราบ 2. แจ้งรายละเอียดแห่งการจับ 3. แจ้งให้ผู้ถูกจับทราบถึงหมายจับและอ่านให้ฟัง 4. มอบสำเนาบันทึกการจับแก่ผู้ที่ถูกจับ ชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับมาตรา 84 วรรค 2 เมื่อได้ทำการดำเนินการตามวรรค 1 แล้ว ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ผู้ซึ่งนำผู้ถูกจับมาส่ง แจ้งให้ผู้ถูกจับทราบถึงสิทธิที่กำหนดไว้ในมาตรา 7/1 คือ 1. ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมหรือขังมีสิทธิแจ้งหรือขอให้เจ้าพนักงานแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งถูกจับหรือผู้ต้องหาไว้วางใจทราบถึงการจับกุมและสถานที่ที่ถูกควบคุมในโอกาสแรก และให้ผู้ที่ถูกจับหรือผู้ต้องหามีสิทธิดังต่อไปนี้ด้วย 2. พบและปรึกษาผู้ซึ่งเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัว 3. ให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบปากคำของตนได้ในชั้นสอบสวน 4. ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อจากญาติตามสมควร 5. ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย จากเหตุการณ์ข้างต้นนะคะ เจ้าพนักงานสอบสวนได้แจ้งสิทธิตามมาตรา 7/1 และได้สอบถามกับพิมพี่ว่าต้องการโทรหาผู้ปกครองหรือไม่ แล้วพิมพี่ก็ตอบตกลงโทรหาแม่ แล้วร้องขอให้แม่เข้ารับฟังการสอบสวนด้วย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ